สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียงนี่แหละครับ นะครับ จ้าวแรดดงนะครับมื้อนี้ FC ขอมาว่า พ่อใหญ่เปียกเอ้ยยกผานหน้าให้เบิ่งแหน่รีวิวผานหน้าให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นผานดันดินหน้า หรือใบมีดดันดินแล้วแต่สิอ่านล่ะครับ นะครับอ่านจังได๋แล้วแต่สิเว้าล่ะครับ ขอโทษโอ้บ่ผิดบ่ถูกหนาว ครับหนาวอีหลีมื้อนี้วันที่12นี่หนาวอีหลีครับ12อันมกรานี่หนาว นะครับ แล้วแต่สิเอิ้นครับ นะใบดินดันดินนาก็ได้ หรือมีดดันดิน ใบมีดดันดินก็แล้วแต่สิเอิ้นครับ นะครับ มื้อนี้นะครับก็สิจัดให้ สิยกให้เบิ่งนะครับ สิยกให้เบิ่ง จ้าวแรดดงนะครับ รีวิวไปฮอดพีก่อนครับ แล้วจากให้จากหน้าแล้วครับปีนี้ครับได้เข้า200สอบ จากหยัง จากจ้าวแรดดงนี่แหละครับเนี่ยแล้วเราได้ครับแล้วให้แล้วหน้า เข้าขึ้นเล่าแล้วก็มาล้างไว้ครับ มาล้างไว้ หักหลายครับคันนี้ รถกระบะราคา700,000 800,000ก็บ่ได้หักปานนี้ครับ หักอีหลีครับมึงดูงามอองตองอยู่ ว่าขึ้นอยู่กับเฮารักษาครับ ขึ้นอยู่กับเฮารักษา นะครับ ขอขอบคุณหลายๆท่านผู้ชมและผู้ติดตามที่สนใจครับ เดี๋ยวนี้ครับโอ้มาอุดหนุนหลายครับ หลายหลีพื้นที่โรงงาน ของเฮานี่ของพ่อใหญ่สร้างสลองนี่ครับ ประมาณ1 ไร่ครับเต็มไปเบิดเลยครับลูกค้าทั้งไก่ทั้งไก่ นำรถไถเดินตามมาให้ดัดแปลงเป็นรถไถนั่งขับ นะครับเอา มาเข้าเรื่องกันบาดนี่ เอาผมสิยก ผานหลังให้เบิ่งเด้อครับเด้อเอาผู้ซอยบาดนี่ เอาผู้ซอยมันนี่เด้อนี่เอามุมนี่ล่ะมันค่อยงามเด้อผู้ซอย จับมุมนี่ละ เดี๋ยวติดเคียงก่อน เป็นยังไงเนาะครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับเป็นยังไงเนาะเห็นเบื้องแล้วบานนี่ประทับใจบ่ FC ที่ขอมาผู้ติดตามที่ขอมากะ พ่อใหญ่เปียกก็จัดให้แล้วเด้อนะครับ ยกใบดันดินหน้ายกขึ้นยกลงนะครับ อันกดลงหลายๆก็ข้อดีก็คือนี่แหละครับล้อมันสิยกนี่ เวลามันติดลมแล้วก็เอาผานกดลง ล้อหน้าก็สิยกขึ้นเอาไม้เอาไหลเข้าไปเอาเฟี้ยงเอาเหอะเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ ไปยกผานหลัง ผานหลัง ก็สิยกขึ้นคือกันกับผานหน้านี่แหละครับ เอาไม้เอาหยังเข้าไป ยามมันติดลมติดตมนะครับ แล้วมันก็ขึ้นง่ายครับเพราะว่ามันบ่หนักมันเป็นรถไถน้อยนะครับ เอา คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับ ขอขอบคุณ ผู้ติดตาม ผู้รับชม นะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญร่ำรวยเด้อ นะครับ ต้อนรับปีใหม่นี่ก็เลยนะครับสุขภาพแข็งแรง เอา ผู้ใดท่านได้ติดตามก็ให้ติดตาม ช่อง พ่อใหญ่เปียกนี่เด้อครับเด้อ รถไถน้อยจ้าวแรดดง สวัสดีครับ ขอบคุณครับ